สวัสดีครับมาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 4 ตุลาคมนะครับก็เช้าวันนี้นะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยราคาก็มีการปรับตัวย่อลงมานะครับก็ย่อลงมาต่อเล็กน้อยจากเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนราคาปิดไปราวๆประมาณ 1310 นะครับก็ดูจากกราฟภาพรายวันนะครับราคาปิดที่ 1311.65 นะครับแต่ว่าเช้ามาก็เปิดแล้วก็ย่อลงต่อนะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงจาก แนวนี้นะครับ13ประมาณ 1340 นะครับโดยประมาณเนี่ยแล้วก็ลงมาประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับยังปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับก็ หลังจากที่ข่าวเรื่องการ ไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมของเฟดนะครับรอบล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนก็คือที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับก็เป็นปัจจัยที่ยังให้ ทำให้ราคาเนี่ยยืนอยู่บนแนว 1305 ได้นะครับตอนนี้ราคามันก็กลับลงมาเยี่ยมเยียนแถวโซนนี้อีกครั้งนะครับถ้าเราดูภาพที่ซูมเอาไกลออกไปกว่านี้นะครับเราจะเห็นว่าตรงโซนนี้เนี่ย ก็เป็นโซนที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับก็เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยยืนอยู่ตรงโซนนี้ได้หลายครั้งแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ วันศุกร์นี้นะครับก็จะมีข่าวตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศออกมานะครับคาดการณ์ว่าจะออกมา 170,000 ตำแหน่งนะครับในขณะที่ตัวเลขคราวที่แล้วอยู่ที่ 150,000 ตำแหน่งนะครับ ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์นะครับหรือมากกว่าคาดการณ์เนี่ยก็มีโอกาสที่ทองจะปรับตัวลงได้ต่ำกว่าแนว 1,300 นั่นเองนะครับซึ่งแนว 1,300 เนี่ยถือว่าเป็นแนวที่ เป็นแนวจิตวิทยานะครับแนวรับจิตวิทยาก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับหลุดไปลงไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลิกภาพขาขึ้นของเราให้เป็นขาลงได้ในทันทีนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ดีนะครับเราจะเห็นว่า ถ้าผมตี trend line ขึ้นมาตรงนี้นะครับถ้าราคายังไม่หลุดเทรนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น pattern แบบนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบีบนะครับบีบตัวลง high ก็กดลงมาเรื่อยๆนะครับในขณะที่ยก low ขึ้นนะครับก็ ในภาพรายวันนะครับภาพใหญ่แบบนี้นะครับถ้า pattern นี้บีบตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับก็ มีโอกาสนะครับจากรูปนี้เนี่ยก็ยังเป็นไปได้ว่าราคาอาจจะยังแกว่งตัวขึ้น rebound อยู่ในกรอบไปก่อนนะครับถ้ายังไม่มีปัจจัย ในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะออกมาดีกว่าคาดในคืนวันศุกร์นะครับก็ เอาเป็นว่าก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าวันศุกร์นี้ ตัวเลขที่จะออกมาเนี่ยจะดีกว่าคาดหรือแย่กว่าคาดนะครับ สำหรับคนที่มองขึ้นนะครับตัวเลขก็ต้องออกมาแย่กว่าคาดนั่นเองนะครับก็ถ้าออกมาแย่กว่าคาดราคาก็จะดีดมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปนะครับกรอบอยู่ที่ประมาณ 1,330 นะครับก็มีโอกาสนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าเล่นกันสั้นๆนะครับรับความเสี่ยงได้นะครับโซนแถวนี้นะครับอย่างที่บอกก็ถือว่าน่าเก็บแล้วนะครับหลุดแนว 1,300 กลมๆนะครับให้ cut loss นะครับจุดทำกำไรก็ 1,320 นะครับบวกลบ 5 เหรียญนะครับ 1,315 ก็ระยะสั้นนะครับ 1,325 ไกลออกไปหน่อยแล้วก็ 1,330 นะครับ โอเคครับวันนี้เป็นมุมมองสำหรับวันนี้นะครับก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ